สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนพฤษภาคมค่ะ กับอาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงของท่านที่เกิดทั้ง 12 ราศีว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ การงานการเงินความรักของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะลูกแก้วของเทพแพนปรากฏขึ้นนะคะ ในแง่ของการงานนะคะ ค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยงานที่อึดอัดนะคะ มีเรื่องวุ่นวายค่ะเข้ามาให้เราต้องรับภาระอยู่เรื่อยๆนะคะ ในแง่ของการทำงานมักจะต้องมีเงื่อนไข หรือการทำอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นหรือหมกเม็ดนะคะ คุณจะเจอคนเจ้าเร่ห์คนที่ค่อนข้างที่จะเอาเปรียบคุณในทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ การทำงานเต็มไปด้วยความอึดอัดและยุ่งยากใจค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้คุณใช้สติในการตัดสินใจปัญหาแต่ละเรื่องนะคะ อย่างรอบคอบเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการงานไม่สู้ดีค่ะนะคะ มามองกันในแง่ของการเงินดีกว่านะคะ การเงินของชาวราศีมังกรเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เงินแบบ ไม่ทันคาดคิดนะคะ จากไหนเอ่ย จากงานพิเศษหรือจากสิ่งที่คุณไปติดต่อใหม่ๆนั่นเองนะคะ งานหลักของคุณอาจจะไม่ได้ทำเงินอะไรให้คุณได้อย่างเต็มที่ แต่คุณจะมีงานพิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ของคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยในแง่ของการเงิน ถ้าเกิดการเงินติดๆขัดๆนะคะ ก็สามารถที่จะ บอกกล่าวหรือเอ่ยปากหยิบยืมใครก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะกับคนในครอบครัวนะคะ ทีนี้ในเรื่องของดวงความรักเป็นยังไง เขาบอกว่าดวงความรักในเดือนนี้นะคะ มักจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองให้กับคนรักบ่อยหน่อยนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการซื้อข้าวของสวยๆงามๆเป็นของกำนันให้แก่กันและกัน หรือเป็นลักษณะของการ คุณจะต้องพาแฟนเนี่ยนะคะไป เที่ยวต่างถิ่นต่างที่นะคะ มีเรื่องของการใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากเลยทีเดียวในช่วงต้นๆ และในช่วงปลายไปแล้วก็ระวังนะคะ การเงินก็อาจจะกระเทือนเข้าได้นะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ